ค่ะขณะนี้เราอยู่ในงาน Open House นะคะ แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคณะบัญชีค่ะ คณะบัญชีนะคะจะมีอะไรบ้างเราไปพูดคุยกับคณบดีคณะบัญชีกันเลยค่ะ
คณะบดีคณะบัญชี
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับได้
สวัสดีค่ะ ค่ะอ่าโอกาสเรียนในคณะบัญชีอะค่ะ มีอะไรที่จะให้น้องๆหรือว่าเอ่อคนที่สนใจเข้ามาเรียนได้เรียนบ้างค่ะ แล้วโอกาสการทำงานมีอะไรบ้าง
อ่างั้นก่อนอื่นอาจจะพูดถึงเรื่องโอกาสการทำงานก่อนเลยนะคะจะสังเกตได้ว่าผลสำรวจชี้และบัญชีคือติดหนึ่งในห้าที่ตลาดต้องการสูงสุดในปีห้าเจ็ด
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นอาชีพที่รับรองว่ายังไงก็ไม่ตกงานนะคะทีนี้สามารถจุดเด่นหรือจุดที่เป็นเป็นส่วนที่คิดว่าที่ว่าเราผลิตนักบัญชีแบบไหนออกไปตอบตลาดแรงงานนะคะเราบัญชีของเราเนี่ยเราผลิตให้เขามี skill ครบรอบด้านเหมาะที่จะออกไปเป็นนักบัญชีมืออาชีพอย่างยิ่งก็คือเก่งบัญชีด้วยเก่งไอทีด้วยนะคะแล้วก็มีความรอบรู้เรื่องของภาษาสามารถใช้ภาษาได้ดีด้วยนั้นตรงนี้คิดว่าในส่วนตัวของเด็กเองที่จบไปนอกจากจะสามารถประกอบอาชีพของการเป็นนักบัญชีมืออาชีพได้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีความสามารถในการที่จะไปเป็นนักวิเคราะห์ได้ด้วยนะคะรวมถึงเส้นทางที่จะนำไปสู่เรื่องของการประกอบอาชีพอิสระก็สามารถทำได้เด็กบัญชีเองเนี่ยคนก็หลายคนก็มีจุดมุ่งหมายนะคะที่จะต้องการมีอาชีพอิสระ ก็จะไปสอบใบประกอบวิชาชีพซึ่งเราเรียกว่านักบัญชีรับอนุญาตนะคะผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเพราะฉะนั้นคนพวกนี้สามารถที่จะไปไปทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้โดยเปิดสำนักงานบัญชีแล้วก็รับรับรองงบนะคะเพราะฉะนั้นในในฐานะของการเป็นนักบัญชีมืออาชีพเนี่ยเรามีงานนะคะที่จะครอบคลุมหลายๆหลายๆอาชีพซึ่งถ้าหนูสังเกตว่าจะเห็นได้จากบอร์ดตรงนู้นนะคะนั้นตรงนี้เราคิดว่าแล้วก็เด็กของเราก็เป็นเด็กที่ตลาดแรงงานยอมรับนะคะยอมรับแล้วก็จากการที่มีเพื่อนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจแล้วก็ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วเวลานี้ก็บอกได้เลยว่า เราก็เป็นมหนึ่งในใจของเขานะคะซึ่งตรงนี้เด็กบัญชีเองก็เป็นที่ยอมรับของตลาดแรงงานนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถามความรู้สึกของน้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมบ้างนะคะ ว่าทำไมถึงอยากมาที่คณะบัญชีกันค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ คืออยากขอสัมภาษณ์หน่อยว่าทำไมถึงสนใจมาที่คณะบัญชีคะ
มากับเพื่อนครับเพื่อนพามา
ไม่มีความสนใจอะไรกับอะไรเลย
<laughs> ไม่ครับ
ค่ะ มาถามน้องคนต่อไปดีกว่าค่ะ
ก็เดี๋ยวมีของภาษาด้วยนะคะ
บัญชีค่ะ ค่ะ น้องนะคะ โทษนะคะ ขอสัมภาษณ์นิดนึง ว่า เอาเลยเอาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ คือ โอเคค่ะ ก็นะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เอ่อทางมหาวิทยาลัยนะคะ จัดขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศค่ะ ได้เข้ามาสัมผัสกับเอ่อคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัยค่ะจักรพันธ์ชัยพงษ์ถ่ายภาพ Numchok Chaipanto รายงานค่ะ
อ่ะไอ้แต่ขนมอ่ะเดี๋ยวมาหาครูลูกเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่น ระหว่างรอเข้าห้องรอเข้าห้อง เดี๋ยวครูจะแจกกระดาษให้อะลูก
อ่ะหนูเดินเข้าไปเลยลูก
อ่ะลูกมาด้านนี้ค่ะบัญชีใช่ไหม อ่ะบัญชีด้านนี้